โย ว่าไง วัยรุ่น All New D-Max หน้า มิวเอ็ก ออกรถศูนย์บาท แต่งเต็ม เบิ้ลตัดสับระเบิด งวดผ่อนเริ่มต้น ห้าพันเก้าร้อย ครับพี่น้อง ชม โอ้โห อ่ะ ยิงคอ เดี๋ยว หน้ามิวเอ็กครับพี่น้อง หน้าลอลอฝาคาร์บอน หน้าแปลงเป็นมิวเอ็กชุดแต่งเต็มลำ ออกรถศูนย์บาท ฟรีดาว ฟรีจอง พ่อไก่เสมรถซิ่งทั้งเท มันจะต้องมีรถดีรถงามรถจวดให้พี่น้อง เอฟ ซี ไปทำมาหากินกันครับล้อเวลยางยีราฟ เบิ้ลตัดสับระเบิด เครื่องเสียงอีกหนึ่งชุด ดิฟฟรีอีกหกตัว วัดบูทหกสิบปอนด์ ชอบไหมจ้าพี่จ๋า สุดในรุ่น สุดในรุ่น มาอีกแล้ว ฟรีดาวฟรีจองออกรถศูนย์บาท ส่งฟรีทั่วไทย ชม ข้างหลัง เบิ้งดาก เบิ้งดาก โอ้โห โย เสียงหวานเจี๊ยบนะชุดแต่งเต็มลำ ขายแค่สี่แสนกว่าบาท โคตรคุ้ม ฟรีดาวฟรีจอง บัตรประชาชนใบเดียว เอฟ ซี อยู่ต่างจังหวัดบ่ต้องมา บริการเฮ็ดสัญญาฮอดหน้าบ้าน ส่งรถฟรีฮอดหน้าบ้าน ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว นะ โอ้โห หล่อสัสสัส แต่งสุดสุดหล่อคุ้มคุ้มฟรีดาว งวด ห้าพันเก้าร้อย ห้องเครื่องเลยเด้อห้องเครื่องด้วย นะนามิวเอ็ก เครื่องใส่ใส่ในเดิมแต่ว่าใส่พวกท่ออินเตอร์มา remap กล้องอุด อี จี อาร์ ครับ นะ All New D-Max เครื่อง สองพันห้า สองพันสิบสี่ แปลงนาเป็นนามิวเอ็ก ชุดแต่งเต็มลำแบบซี่ ชอบไหมจ้าพี่จ๋า สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เอาส่วนลดไป สองหมื่น เหลือขายถูกเพียงแค่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ปีแรกงวดผ่อน ห้าพันเก้าร้อย หลังจากนั้นงวดผ่อน เก้าพัน บาท ตลอดสัญญา ฟรีดาวฟรีจองส่งฟรีทั่วไทย พิมพ์คำว่าสุด พิมพ์คำว่าเก๋าพิมพ์คำว่างาม สั่งจองกดลิงก์ไลน์ห่างเทิงเลยครับ พี่น้องวัยรุ่น สุดไหม ชอบไหม แจ๋วไหม รออะไรอยู่เจ้าวัยรุ่น โอ้โห เก๋า